แล้วพี่น้อง น้ำตกเพียงดิน ไหลตามๆ มันอยู่เพียงดินเลยนี่นะ เห็นบ่ เพียงคนย่างเลยนี่นะ นี่นะ นี่นะ นะ น้ำ ธารน้ำนะ ธารน้ำนะ ธารน้ำไหลตามๆ เลย ไหลตามๆ เลย เราจะลงไปดูด้วยกันนะครับ ไหลตามๆ เลยพุ้นนะ พี่น้อง บ่หาแต่ได้ปีนป่ายไปยากเลยนะ บ่หาแต่ได้ปีนภูปีนผา มันไหลตามๆ ลงมาเพียงขี้ดิน เขาเลยเอิ้นว่าน้ำตกเพียงดิน พี่น้องเอ๋ย จุดนี้งามเก่ง พี่น้อง งามเก่งนี่นะ ธรรมชาติเมืองเลย บ่ได้ไปกว้างไปไกลนี่นะ จอดรถปั๊บ ย่างลงมาปุ๊บก็ถึงปั๊บเลย พี่น้องเอ๋ย ไม่ได้ย่างไกลเลยนี่นะ สวรรค์บนดิน น้ำตกเพียงดิน พี่น้อง ว้าย เป็นตาเย็นจ่อยๆ ดีแท้วะเนาะ <laughs> เป็นตาลงลิ้นดีแท้วะ อยากมากับผู้สาวเด้เนาะ สิเล่นน้ำตก โอ้ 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 โอ้ย งามเก่งพี่น้อง งามเก่ง โอ้ย พอเด็กน้อยเก็บขยะ พี่น้องเห็นบ่ เด็กน้อยเก็บขยะนะ โอ้ย ได้ย้อนได้หยอ เขาสิขยายให้เบิ่งเด็กน้อยเก็บขยะก่อน พี่น้องเห็นเด็กน้อยเก็บขยะบ่พวะ โอ้ย เขาเจ้าคือสอนลูกสอนหลานดีเก่งแท้วะนะ นักท่องเที่ยวที่มาที่เนาะ ก็ต้องเก็บต้อนรับนักท่องเที่ยวให้สะอาดสะอ้าน โอ้ย คะแนนเต็ม 10 กูให้ 800 เลย ย่างลงไปจักหน่อยพี่น้อง ย่างลงไปจักหน่อย เบิ่งเด้อ เบิ่งถนนซอยข้อยเด้อ เบิ่งหนทางซอยข้อยเด้อ อย่าให้ข้อยพลาดผลิตเด้ <laughs> ผู้ลางคนว่ากูมีหน้าที่หยังต้องมาเบิ่งซอยมึง <laughs> อันนี้ชั้นแรกพี่น้อง ชั้นแรก สวรรค์บนดินชั้นแรก นี่นะ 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 โอ้ย คันลงเล่นน้ำก็สิม่วน มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตกเพียงดิน เลยจากคุนหมิงมานิดเดียว มาเที่ยวคุนหมิงพร้อมก็ได้เที่ยวน้ำตกพร้อมนี่นะ เนี่ย อันนี้ชั้น 2 ครับ ชั้น 2 โอ้ย งามจริงพี่น้อง งามจริง ไปอีกครับพี่น้อง ลงไปอีก เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งหนทางซอยข้อยเด้อ <laughs> แม่นหน้าที่หยังกูต้องมาเบิ่งนำมึง ว่าที่ผู้ลางคนว่า กูเบิ่งคลิปให้มึงกะบุญหัวแล้ว มีหน้าที่หยังกูสิเบิ่งถนนให้มึงอีก <laughs> เบิ่งซอยแหน่ เห็นว่าก็ได้เนาะเฮ้ย เนี่ย โอ้ย ชั้นนี้ก็งามพี่น้อง ชั้นนี้ก็งาม งามคักงามแน่อีแม่ข้อยเอ๋ย โอ้ย โพดโพบักโมบักแตงมางามคักงามแน่ โอ้ย ฟินเวอร์พี่น้อง ฟินเวอร์ ไม่หาต้องไปเที่ยวไกล เที่ยวเมืองเลยบ้านเราเนี่ย ลงรถปั๊บก็เที่ยวได้ปุ๊บ รถนี่นะ บ่ได้ปีนภูปีนผายากนี่นะ นี่นะ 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 โอ้ย มาเบิ่งเด้อ โอ้ย ธรรมชาติพี่น้องเห็นบ่ ไอน้ำหมอก ไอน้ำนะ โอ้ย งามเก่ง งามเก่ง นี่นะ เนาะ ผู้บ่าวผู้สาวเป็นตรงน้ำตกตรงนั้นเนาะ <laughs> เขาเห็นแต่ในหนังโป๊ <laughs> ผู้บ่าวผู้สาวไปกอดกันอยู่น้ำตก ผู้ลางคนว่า มึงคือสิเบิ่งดุเนาะ บ่ได้เบิ่งดุดอก ก็เบิ่งเป็นระยะระยะซื่อๆ เนี่ย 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 เขาเจ้าก็สิเล่นน้ำกันอยู่หม่องนี้นี่นะ อาบน้ำกันอยู่หม่องนี้เนี่ย เนี่ย แล้วก็มีธารเล็กธารน้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับผมนะ แต่ว่าธารตรงนี้จะสวยมากเลย ธารน้ำตกตรงนี้จะสวยมากเลย โอ้ย งามพี่น้อง งาม สวยงามพระราม 8 พุ้นนะ มันก็สิมีธารเล็กธารน้อยลงไปเรื่อยๆ พี่น้องนะ ธารเล็กธารน้อยลงไปเรื่อยๆ มีขัวให้ไต่พร้อมนี่นะ นี่นะ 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 พุ้นนะ พุ้นนะ เสมอดินพี่น้อง เพียงดินพุ้นนะ ธารเล็กธารน้อยอะ เด็กน้อยก็เล่นอยู่พุ้น ขัวจักหน่อยก่อน มื่นบ่พี่น้อง มื่นบ่ มาถามกูหยัง มึงไปผู้เดียวพุ้นติ ผู้ลางคนว่า <laughs> โอ้ย สวยงามพระราม 8 ให้ถ่ายหม่องนี้ก่อนบัดเนี่ย สวรรค์บนดินพี่น้อง น้ำตกเพียงดิน สวรรค์บนดิน คุนหมิง อยู่ถัดจากคุนหมิง อยู่อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเที่ยวน้ำตกเพียงดินเด้อ สดชื่นเก่ง อ้าย เสียงน้ำ โอ้ย ค่อยอ่อนสอน ค่อยอ่อนสอนพี่น้อง พุ้นนะ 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 งามเก่ง งามเก่ง ลงมาชั้นนี้ก็งามพี่น้อง ชั้นเล็กชั้นน้อยก็งามนี่นะ พุ้นนะ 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 โอ้ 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 โพดโพบักโมบักแตง มัก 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 ชอบ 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 คะแนนเต็ม 100 ให้ 800,000 <laughs> มันบ่ได้ปีนได้ป่ายพี่น้องเอ๋ย มาเที่ยวแบบสบายสบาย ลงรถแล้วก็ย่างลงมาเบิ่งได้โลดนี่นะ เลยมาคุนหมิงแล้วก็ขับมาหน่อยเดียวก็ย่างลงมาเบิ่งโลดนี่นะ โอ้ โอ้ย ข้อยมาแต่เช้า นักท่องเที่ยวบ่ทันหลายเทื่อ ปานน้ำตกส่วนโตเด้อมื้อนี้ข้อยนะ <laughs> โอ้ย อยากแก้ผ้าเล่นน้ำนี่ เอาละ เอาละ ส่ำนี้ละพี่น้อง พุ้นนะ เพิ่นเอารถลงมาจอดข้างล่างก็ได้นี่นะ เห็นไหม รถเพิ่นจอดข้างล่างแล้วเพิ่นก็ย่างมาเลยนี่นะ โอ้ย ธรรมชาติดีเก่ง คลิปนี้ส่ำนี้เด้อ เอิ้นพี่เอิ้นน้อง เตือนพี่เตือนน้อง เชิญพี่เชิญน้อง มาเที่ยวน้ำตกคุนหมิง โอ้ น้ำตกเพียงดินเนี่ย ลงแล้วก็ <laughs> มันเลยจากคุนหมิงนะ น้ำตกเพียงดิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยหั้นแนว มีความสุขสดชื่นกันสู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ